ความศรัทธาแล้วก็ความเชื่อ นะครับ อย่าง อย่างมีประสบการณ์นะครับ เพราะเฮียปราโมทแกไปทั่วเหมือนกัน วันนี้ ก็จะมีเรื่องราวของแปะโรงสีนะครับ
นี่นะครับ ครอบจักรวาลมีทั้งหมดสิบแปดดวงกันได้ทุกอย่างเลย
ทำไมต้องสิบแปดครับเฮีย
ก็คือพลังจะมากครับมาถึงกระแทกออกเลยสองของสิ่งไม่ดี
แก้ปีชงแก้อะไร
ปีชงปีอะไรได้หมดครับ
ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยก็ได้ แล้วข้างหลังจะมีจีวร
เฮียถอยนิด
ของ ไต้ซือ ทางวัดเล่งเน่ยยี่หรือพระยวนเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ
อ๋อข้างหลังมีจีวรด้วย
แปะด้วยครับ
นะครับ
หรือว่าแบบธรรมดาก็จะไม่มี
อันนี้เป็นเรซินนะครับเฮีย
ใช่เรซินครับ
บูชาเท่าไหร่อ่ะ
สองพันครับ หรือว่าไปที่ศาลเจ้าก็ได้ก็จะมีนะครับ นี่ครับข้างหลังยันสีเขียว
ครับ
สีเขียวเป็นยันแห่งความอุดมสมบูรณ์
ไหม โอ้คนลุกเลย
เป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับ และตัวนี้ตัวพุทธคือพระพุทธเจ้าเรา
อ่า
นะยังไงเราลืมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราไม่ได้ และตัวนี้ตัวพุทธคือพระพุทธเจ้าเรา
อ่า
นะยังไงเราลืมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราไม่ได้ท่านเป็นศาสดาเอกของโลก และนี่คือยันฟ้าประทานพรตัวเทียน คือขุนเขา คือยิ่งใหญ่ที่สุดหรือว่าเง็กเซียนฮ่องเต้บัญชามาให้สามเซียนนี้คือมี อ่ามีเทียนมีกัวมีสื่อมีฮกนะครับ คำว่าเทียนนี่ก็คือฟ้าหรือขุนเขาหรือเง็กเซียนฮ่องเต้คือตัวนี้นะครับแล้วก็ไอตัวกัวก็คือตัวประธาน ความโชคดีทั้งหลายทั้งปวง นะครับ ที่มาของยันนี้ก็คือเง็กเซียนฮ่องเต้สั่งมาจาก ยันสามดวงนี้ คือคำบัญชาจากสวงสวรรค์ เสร็จแล้วมาให้เทพสามตา เทพสามตาก็คือตัวแปะนะครับเป็นสื่อกลางเพื่อช่วยเหลือมวลมนุษย์ แล้วนี่ดอกจันสองอันนี่คือโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ทำอะไรก็ประสบแต่ความสำเร็จนะครับ
วันนี้ขอบคุณเฮียปราโมทมากนะครับฝากเบอร์นิดนึงครับเฮียครับ
ครับ เบอร์โทรศัพท์ผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หก สี่ ห้า สอง ก็คือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หก สี่ ห้า สอง นะครับจะปรึกษาผมเกี่ยวกับว่ากิจการค้าใคร